เมื่อหัวใจของเราถูกเติมเต็มด้วยความรักจากคนอื่น ความสุขของเขาคือความสุขของเรา เราละเลยความต้องการของตัวเองยิ่งมากเท่าไหร่ ยิ่งนานแค่ไหน ตัวตนของเราก็จะค่อยๆเลือนหายไป แล้วจุดไหนกันนะ ที่เราจะก้าวขึ้นมาเป็นคนสำคัญที่สุดในหัวใจของเราเอง
ปกติมองตัวเองเป็นคนแบบไหน เอ่อ เราคิดว่าหลายๆ หลายๆการนิยามตัวเรามันย้อนกลับไปที่จุดตั้งต้นเดียวคือเราเป็นคน เห็นความรู้สึกของคนเนาะให้ค่าความรู้สึกเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ เรา ถ้าให้เลือกเราจะเลือกความรู้สึกก่อนเหตุผลเสมอ นะทั้งทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่น
อืมมองว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน คิดว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมค่ะ จนแบบว่าคนรอบตัวจะรู้สึกว่า หนูเป็นคนที่ extrovert มากๆเพราะว่าทำกิจกรรมหลายอย่าง แต่ว่าจริงๆแล้วมันซับซ้อนกว่านั้น ที่หนูชอบเข้าสังคมอาจจะเป็นเพราะว่า หนูชอบ การถูกสังคมรัก
พฤติกรรมของการเอาอกเอาใจคนอื่นจริงๆชื่อค่อนข้างจะบอกอยู่แล้วนะคะก็คือการที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกความต้องการของตัวเองได้เราจะทำตามความต้องการของคนอื่นซะเป็นส่วนใหญ่นะคะเราจะสังเกตเลยว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยเห็นคุณค่าของตัวเองหรือที่เราชอบเรียกว่า low self esteem นะคะเพราะว่าพอไม่เห็นว่าตัวเองสำคัญเนี่ยก็จะไม่รักตัวเองใช่ไหมคะก็จะเห็นคนอื่นเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าตัวเองพร้อมที่จะทำตามคนอื่นอยู่เสมอเพราะฉะนั้นนี่คือพฤติกรรมหลักๆนะคะของที่คนที่เราเรียกว่าชอบเอาอกเอาใจคนอื่นค่ะ
เหตุการณ์ไหนที่ ทำให้รู้สึกว่า ถ้าจะพูดถึงการแบบตอบรับการขอของใครสักคนแล้วมัน เราตอบไปว่าใช่โดยที่แบบว่าใจจริงมันไม่ได้มันไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยก็คงเป็นเรื่อง ตอนม หกเนาะ เราก็น่าจะเหมือนเด็กม หกหลายคนตอนนี้อาจจะไม่เท่าตอนนี้แล้วมั้งตอนนี้เด็กหลายเด็กม หกหลายคนคงรู้แล้วมั้งว่า เขามีความอยากเป็นอะไรอยากเรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเราไม่ได้มีอะตอนนั้นนะ พอเราไม่ได้มีมันก็เกิดเป็น ช่องว่างให้พ่อแม่เราคาดหวังได้ว่าก็ในเมื่อไม้ ไม่อยากไม่ได้มีความต้องการแล้วพี่ชายก็เป็นหมอดังนั้นขั้นต่ำเราก็คือหมอป่ะ ถ้าไม่ใช่หมอก็ต้องเป็นอะไรที่เท่ากัน เช่นหมอฟันอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่เรารู้ตัวตั้งนานแล้วว่าเราไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่า มันเป็นความคาดหวังแล้วไงอืมมันกลายเป็นสิ่งที่แบบไปผูกกับความรู้สึกเขาแล้ว เราก็มีก็มีการสอบโควต้าอะไรแบบนี้ที่เราสอบไม่ติดนะแล้วเราเห็นเลยว่าเขาเสียใจขนาดไหน แต่มันกลับทำให้แบบ เหมือนบ้านแตกอะตอนนั้นอะกลายเป็นว่าพ่อแม่ทุกข์ ไอ้ความรู้สึกเขามันก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่กล้าปฏิเสธอะ เราก็ต้องทำให้ได้อย่างเงี้ยอืมแต่มันก็ทำได้แต่มันก็ เป็นแค่การทำได้ในฐานะ เชือกอีกเส้นหนึ่งที่มาพันตัวเราเพิ่ม แต่คราวนี้มันเป็นเส้นใหญ่มากเนาะ เพราะว่ามันคือการใช้ชีวิตอีกหกปีหลังจากนั้นโดยการทำในสิ่งที่เราก็รู้ตั้งนานแล้วว่าเราไม่ได้ชอบ
แบบว่าวันนั้นพอดีพี่เขาเรียกให้ไปช่วยดูงานให้ แบบ ไม่ใช่งานหนูนะคะเป็นงานแบบโปรเจกต์ของรุ่นพี่เลย ตอนแรกก็ไปช่วยเขาดูปกติแต่ว่าเหมือนกลายเป็นว่างานพี่เขาต้องแก้ใหม่ทั้งหมด ทีนี้แบบ ด้วยความบังเอิญอยู่ๆพี่เขาก็ขอให้อยู่ช่วยงานเขาได้ไหมก็คือช่วยเขาแก้งาน ใช่คือหนูก็
Yes.
เลือกที่จะอยู่ช่วยพี่เขาแก้งาน ทั้งที่แบบตัวหนูเองวันนั้นหนูก็มีงานที่ต้องส่งคืนนั้นเหมือนกันแล้วก็เดือดมากๆถ้าสมมุติหนูอยู่ช่วยงานพี่เขาจนเสร็จพี่เขาน่าจะรู้สึกดีแล้วก็ ขอบคุณที่แบบว่าเออหนูอยู่ช่วยเขาใช่จนทำให้หนูแบบ เลือกที่จะตอบรับพี่เขาแต่ว่าปฏิเสธตัวเอง
จริงๆ ถ้าพูดถึงในทางจิตวิทยาเนี่ยเรามักจะนึกหวนไปในเรื่องของการเลี้ยงดูนะคะ ตั้งแต่เล็กๆที่เขาเติบโตมาในครอบครัวยังไง พ่อแม่ทรีตเขาหรือเลี้ยงดูเขายังไง พ่อแม่ที่นิยมในฝั่งอำนาจหรือว่าชอบดุเด็กเนี่ยก็จะสอนลูกว่า หนูจะเป็นเด็กดีนะ ถ้าหนูเชื่อฟังพ่อกับแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเวลาที่เราเติบโตมาในครอบครัวแบบไหนเนี่ยจะมีอิทธิพลกับบุคลิก ของเราจนกระทั่งเราโตขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลักษณะหนึ่ง อย่างที่สองเนี่ยเราจะเห็นได้เลยก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของครอบครัวอีก ก็คือว่าตอนเล็กๆเนี่ยเหมือนเขาไม่ได้รับความรักความอบอุ่นที่มากพอ วิธีการหนึ่งที่เด็กจะเรียนรู้ว่าเขาจะเป็นที่รักได้เนี่ยเขาจะต้องทำตัวให้น่ารัก และไอ้วิธีการทำตัวน่ารักเนี่ยก็คือเนี่ยเอาอกเอาใจ อย่าลืมว่าพอเราเรียนรู้หรือเด็กได้เรียนรู้ในลักษณะนี้ขึ้นมาค่ะ ว่าเขาจะได้ความรักเมื่อเขาเป็นคนดีหรือเด็กดีนะคะ เขาก็จะพัฒนาตัวเองให้เป็น People Pleaser เมื่อโตขึ้นมา อันที่สามนะคะ สาเหตุที่สามเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตอนเราเด็กๆก็ได้ แต่ว่าเรามีประสบการณ์ว่าถ้าเราขัดใจใคร เราจะถูกปฏิเสธ โดยเฉพาะถ้าสมมติว่ากับบุคคลที่มีความสำคัญในชีวิตของเรา โดยชีวิตของเรามนุษย์นะคะ มันจะมีการเรียนรู้จากประสบการณ์ พอเราเรียนรู้อย่างนี้ว่า ถ้าเราไม่เอาใจคนรัก เราอาจจะถูกทิ้งก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอในครั้งต่อๆไป พอเรามีคนรัก เราจะทำตัวยังไงคะ เราก็จะอยากที่จะเอาใจคนรัก เราก็จะกลายเป็นคนที่เอาอกเอาใจ คืออันนี้ไม่เฉพาะแค่คนรักนะนะคะ กับคนอื่นๆด้วย มันสามารถที่จะกระจายไปยังกับคนอื่นๆด้วย อันนี้เป็นลักษณะของใจคนนะคะ ถ้าเราเรียนทางด้านจิตวิทยาเราจะรู้ว่าเรื่องของ learning หรือการเรียนรู้นะคะ มันส่งผลกับพฤติกรรมของเราในอนาคตอย่างยิ่ง
ทำไมตอนนั้นไม่กล้าปฏิเสธเนาะตอนนั้นรู้สึกยังไง อ่าเราจำได้ดีนะวันที่เรารู้ว่าตัวเองสอบติดเนาะตอนนั้นรู้สึกดีแบบที่ไม่ได้ตั้งคำถามเลยเพราะมันดีมากที่เราได้แบบ กู้คืนสิ่งที่เราเห็นว่ามันสำคัญ กลับมา สักทีเนาะอืมไม่ได้แบบ ด้วยวัยด้วยตอนนั้นมันสิบแปดเองเนาะมันไม่ได้รู้หรอกว่าไอ้เชือกอีกเส้นที่มันมัดเรามัน มันจะเริ่มแน่นขึ้นเรื่อยๆยังไง มัน มันแค่ดีใจ จริงๆอะเออมันไม่ได้เห็นภาพรวมขนาดนั้นหรอก
ถ้าถามว่าตอนนั้นรู้สึกยังไง ถ้านะตอนนั้นเลยก็คงเครียด และก็อึดอัด เพราะว่า ก็กลัวงานตัวเองว่ามันจะไม่เสร็จมันไม่ทัน เพราะว่าเราก็มีงานตัวเองที่ต้องรีบกลับไปทำใช่ไหมคะ แต่ว่าณตอนนั้นก็แบบ ได้แต่บอกตัวเองว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะทัน ก็เลือกที่จะ ให้ความช่วยเหลือพี่เขาก่อน แล้วก็มองข้ามตัวเองไป หนูรู้สึกว่าเขาคงคาดหวังให้เราแบบช่วยเขาก็ ถ้าเขาถ้าเราช่วยเขาแบบจนเสร็จงานเขาคงจะแบบ เออดีใจที่แบบ เออน้องช่วยงานจนเสร็จนะอะไรอย่างนี้ ก็น่าจะเพราะว่าที่หนูตอบไปแบบคือหนูแบบรู้สึกดีเวลาที่แบบว่าคนอื่นดีใจที่หนูได้ทำอะไรให้ ก็เลยแบบ น่าจะกลัวพี่เขาจะผิดหวังถ้าแบบเราปฏิเสธเขาไป
หลักๆก็คือมันจะเป็นปัญหาตรงที่เราก็จะเก็บกด เราก็จะเหนื่อยถูกไหม เวลาที่เราต้องไปเอาอกเอาใจใครมากๆนานๆนะคะ เพราะมันคือการใช้พลังงาน คือการ invest เวลาใช้พลังของเราในชีวิตของเรานะคะ ในการที่จะไป support คนอื่น โดยที่แทนที่จะเซตสมดุลว่าเออดูแลตัวเองด้วยนะ ให้เราแบบเข้มแข็งในระดับหนึ่งแล้วเราค่อยไป support คนอื่นเงี้ย กลายเป็นว่าต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่กล้าปฏิเสธนะคะ say yes อยู่ตลอดเวลาไม่เห็นคุณค่าของตัวเองตัวเนี้ยจะทำให้มีปัญหาอยู่แล้ว ทุกครั้งเนี่ยถ้าเรามองข้ามความต้องการของตัวเอง นั่นหมายถึงว่าเราไม่มี self love อะค่ะ เราไม่ได้มี self care ดูแลเอาใจใส่ใจของตัวเอง แล้วความรู้สึกด้อยค่าเนี่ยมันก็จะทำให้ใจของเรามันตกลงไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายเนี่ยอาจจะ เป็นภาวะซึมเศร้าขึ้นมาก็ได้
บ่อยครั้งที่เราเผลอตอบรับอะไรไป แล้วเราแบบมีโอกาสได้กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็มาทบทวนกับตัวเองว่าแบบ ทำไมครั้งนั้นเราถึงตอบรับไปนะ ทำไมเราถึง ไม่เลือกที่จะปฏิเสธไปบ้าง ก็รู้สึกแย่กับตัวเองที่เรา ดันชอบเลือกคนอื่นก่อนตัวเองตลอด ถ้าพูดถึงชีวิตประจำวันก็คงจะเป็นเรื่องเวลามั้งคะ เวลาคนเรามีเท่ากันแต่แบบว่าอยู่ที่ว่าเราจะจัดสรรให้กับอะไร โดยที่บางทีตัวหนูเองก็ต้องการเวลาเหมือนกัน ค่ะมันเลยทำให้หนูอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้ตัวเอง
ดังนั้นถามว่าการตัดสินใจตอนนั้นมันมากระทบเรา ส่งผลให้มันหน้าตาเป็นแบบไหนอ่ะ ณ ณ วันที่เรียนมาเจ็ดปีแล้วอ่ะ เราคิดว่า มันรัดเราแน่นจนเราหายใจไม่ออกแล้ว ถึงจุดหนึ่งหน้าตาของการตามใจ คนที่รักอ่ะ มันไม่ใช่ความรู้สึกดีอีกแล้ว จุดนั้นมัน มันมีแต่ความเกลียดชัง ในในความเห็นเรา แล้วก็ในวันที่เราลาออกเป็นวันที่เราผ่านวิชาที่ยากที่สุดของคณะนี้ไปแล้วด้วย แล้ววันที่เราเรียน แล้ววันที่เราผ่านไอ้ไอ้วิชาเนี้ย เป็นวันที่เราตัดสินใจลาออก เพราะว่า มันเหมือนเราปีนยอดเขาอะ แล้วเรารู้สึกว่าบนยอดเขามันจะมีเส้นชัย เราค้นพบว่า ข้างบนนั้นมันไม่มีอะไรเลย มันเป็นแบบที่ว่างเปล่า มันเป็น ที่โล่งๆ มันไม่มีพ่อแม่เราอยู่บนนั้นแล้ว มันไม่มี อนาคตของความร่ำรวยที่ทุกคนบอกกันนะ
การนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือการที่จะเรียนรู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนยังไง เรามีอะไรดีๆในชีวิตบ้างนะคะ เราสามารถทำอะไรดีๆในชีวิตบ้าง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ แต่ว่าดี แต่ว่าเก่งนะคะ หรือเราสามารถที่จะค้นพบนะคะ สิ่งต่างๆที่เป็นข้อดีของตัวเอง แล้วก็เรียนรู้มันไปนะคะ ในขณะเดียวกัน นอกเหนือจากการที่เราจะรู้ว่าเรามีข้อดีอะไรบ้าง เรามีคุณค่าอะไรบ้างเนี่ย ให้เราเรียนรู้ในมุมอื่นๆของเราด้วย ก็คือเรามีอะไรที่มันเป็นจุดอ่อนของเรานะนะคะ แต่เราเนี่ยเรียนรู้มันโดยที่ไม่ได้เบลมตัวเอง เราเรียนรู้รู้จักตัวเอง ในส่วนที่เป็นจุดที่เป็นจุดอ่อน เราเรียนรู้เพื่อที่จะยอมรับ แล้วก็โอบกอดมันได้ พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไป เมื่อเราเห็นคุณค่าในตัวเองตรงนี้ค่ะ อีกอันนึงก็สำคัญ ก็คือการที่เรารู้จักเซตขอบเขตหรือ boundary นะคะ ว่าแค่ไหนเราทำให้ได้ แค่ไหนเราช่วยได้ อันนี้ไม่ได้ละ เกินไปละ เกินพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือสามารถที่จะทำให้เราเนี่ย เป็นคนที่มีสมดุลในการที่จะดูแลเอาใจใส่ เอาอกเอาใจคนอื่น และก็ดูแลเอาใจใส่ใจของตัวเราเองค่ะ